สวัสดีครับวันนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้ก็ เป็น กลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้ว วิดจากหน้าหนาวก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับ ถึงฤดูหน้าแล้งก็ต้นไม้ก็ จะมีปัญหาเรื่อง ขาดน้ำนะครับเราก็สิมาเตรียมระบบน้ำนะครับมื้อนี้สิมาเตรียมระบบน้ำ ต่อท่อน้ำสายยาง สายน้ำนะครับ ระบบ เตรียมไว้รองรับหน้าแล้งนะครับ ก็โชคดีอยู่ครับ ปีนี้เราก็มี ทุนซื้อ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จากบ่อบาดาลนะครับ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ต่อจาก บาดาลนะครับน้ำใช้น้ำบาดาลนะครับ ติดตั้งอยู่บนหลังคานะครับ น้ำเขาก็จะปล่อยไป ตาม ท่อ PVC นะครับ ตัวนี้เขาก็ ต่อสายยางมาหดต้นไม้ครับ จะเดินระบบท่อ PVC นะครับ เดินให้มันรอบแปลงนะครับ ที่บ่เฮ็ดให้ น้ำขาด ลากสายไปใส่ วางไว้ก่อนนะครับ จังสิเชื่อมระบบนะครับ บ่มีคนงานนะครับก็เฮ็ดเอาเองครับ ระบบน้ำ ทุนหน่อยครับ อาจจะเชื่อมต่อ ให้มันได้ทุกคลอง ต้นไม้นะครับ นี่ก็ได้ สองเส้นแล้วนะครับ ได้ เผา ระบบน้ำเขาเชื่อมต่อ ใส่น้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เปิดได้ทุกหม่องนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการ ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เขาก็เป็น ต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็วางท่อไว้นะครับ ระบบน้ำ เตรียมไว้นะครับ ช่วงหน้าแล้ง มันจะเกิดให้ต้นไม้ตายได้นะครับ ถ้าเราบ่เตรียมระบบจัดการน้ำไว้ วางระบบนะครับ เชื่อมมาจากจุดบ่อบาดาลนู่นนะครับ ไปพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ก็จะเป็นถังสูงนะครับ ถังสูงเก็บน้ำไว้แต่ใช้มื้อใดบ่มีแดดนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ใช้ไดไฟฟ้านะครับ แต่ตอนนี้น้ำเต็มถังแล้วก็ปิดไว้นะครับ ปิดวาล์ว ระบบวาล์ว ปิดเปิดนะครับ เพื่อจะลดการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เชื่อมต่อระบบเข้าด้วยกันนะครับ ทั้งไฟฟ้าทั้งแสงอาทิตย์นะครับ ระบบน้ำแสงอาทิตย์เราก็เปิดได้เบิดมื้อนะครับ เราบ่ได้มาห่วงเรื่องไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเปิดทีละจุดนะครับ ตอนนี้ยังต่อท่อบ่ทันแล้วนะครับ เราจะเอาท่อมาเชื่อมไว้นะครับ แต่ถ้าเปิดทั่วแปลงมันก็แรงดันมันก็สิดันบ่แฮงนะครับ มันก็เฮ็ดให้เราเสียเวลานะครับ นะครับ เราก็เปิดเชื่อมระบบใส่ท่อไว้นะครับ น้ำก็จะไปตามท่อนะครับ เราก็บ่ได้มาเสียเวลาที่สิต้องมาคอยหดนะครับ ครับ ระบบน้ำหยดนะครับ นี่ก็ต้นโกโก้นะครับ ครับ มื้อนี้ก็เบิ่งระบบน้ำ ที่วางระบบน้ำนะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กันครับผม สวัสดีครับ